อันนี้แจ่วปลาแดก มันบ่เธอชิมดู มันจะเป็นปลาร้านะนี่ ปลาแห้ง อันนี้ว่าจะต้มมันซีอิ๊วนะครับ แล้วใส่อันนั้นหลาย ใส่สาหร่ายไปแล้วมันเป็นซอยอันนั้นติดอยู่ ละลายเบิด จะเป็นน้ำซุป สวัสดีทุกคนนี้ค่ะ อยู่กับน้องผึ้งนัวนะคะ วันนี้ขอกินข้าวก่อนนะครับ จะแพ็คปลาแห้งนะคะ แล้วสินะว่าไม่เท่าใดนะพี่น้องเด้อ ได้สิไล่ขายอยู่ จะแพ็คว่ามีเท่าไหร่วันนี้แล้วก็สิหมักหมูนะคะ จะทำหมูปลาร้านะคะ วันนี้ก็ได้ตื่นตะเวนแน่ อร่อยอยู่ เมนูวันนี้คือเมนูที่อยู่ในตู้เย็นนะครับพี่น้องค่ะ เสียดาย ผักกาดอยู่ในตู้เย็นก็มี มันก็เลยเอามาห่อไก่สับอะ ไก่บดอะ ปรุงรสแล้วก็ต้ม ก็แซ่บเฉยเลย เนี่ย ก็จะขี้ไล่แน่ได้อพี่น้องเด้อ หกมอมอไป เนี่ย ห่อเองนะจ๊ะ มันก็เลยเป็นจังซี่พี่น้อง ก็แล้วห่อย้อนว่าห่อเองหั่นแหละ กินเป็นคำนะ แล้วเมนูลดน้ำหนัก อันนี้อุ๊บ อ c เซสซอรี่บ่พอ เขาเลยผัดอันนั้นนะเลย ผัดผงกะหรี่นะคะ อันนี้แซลมอนดอง ไว้กับแจ่ว อันนี้นะคะ แจ่วนี่ได้ส่งให้ลูกค้านะคะ เหลืออันนึงนี่ละ เหลือหนึ่งสองอันพอดีเป๊ะ ขออนุญาตชิมนะคะ คำใหญ่ไปนิดนึงค่ะ
มันบ่ค่ะ
มัน
มันบ่ค่ะ
มันเผา มันหัวใหญ่แห้งกว่าจะได้ ส้มซีอิ๊วสไลด์เลย อยู่บ้านอยู่ซองงดเลาะเด้ พายุคือจะเข้าว่าเหมือนพระแจ้งตั้งป้างฮ้อนซ้ำบัดนี้ เงืด นี่นะคะ ทุกคน เราก็ได้ตากหมูปลาร้านะคะ ตากเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะ มันจนมันค่ำเลยพี่น้อง มันค่ำนะคะนี่ แล้วผมตากไว้บนบ่าน้ำอันนึง บนดาดฟ้านะคะ กำลังมาซุ่มแซวกัน แสงกำลังสวยเลยตอนนี้พี่น้อง ศาลาพาเพลินน้องผึ้งเองนะคะ นะคะ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วก็จะไปส่งปลาแห้งนะคะ ปลาแห้งเหลืออยู่ประมาณ 6 7 10 ประมาณ 10 แพ็คนะคะ ผู้ใดอยากได้ก็เอฟได้เลยนะคะ เหลือประมาณ 10 แพ็คนะคะ นี่อยู่บ้านพี่น้องครับ เดี๋ยวจะออกไปส่งนะคะ จะไปส่ง เปิดประตูไว้ก่อนพี่น้อง มันอ้าว รถก็บ่ได้ล้างจักเทื่อ รถนางสาวผึ้งก็เลย รถนางสาวผึ้งยังไม่ได้ล้างเลย ล้างรถก็จะอิหยัง มาลุ่มมาตุ่มอยู่นะคะ เจมจังก็ทำความสะอาดบ้านข้างบนนะ น้องผึ้งก็แพ็คปลานะคะ แพ็คปลาเพื่อที่จะขาย แล้วก็เอากล่องไปส่งนะคะ ตอนนี้ทำหมูแดดเดียว โอ้ ทำหมูปลาร้าแดดเดียวนะคะ พี่น้องค่ะ เฮ็ดอะไรที่มันได้เงินก็ทำนะคะ พี่น้องค่ะ เฮาก็ถ่ายอยู่บ้านเฮาเนาะ เอาจังใด อยู่บ้านนะ มันกับบ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อไงพี่น้องค่ะ ก็พออยู่ได้ แล้วก็ลง YouTube ด้วย ขายของด้วยนะคะ ตอนนี้มีกระเช้าใส่บาตรนะคะ กระเช้าใส่บาตรนี่คุณแม่เพิ่นสานเอง เพิ่นก็เลยได้ราคาถูกนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ได้ราคาถูก เดี๋ยวน้องผึ้งจะให้เจมโพสต์ในแฟนเพจนะคะ ว่าเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ แล้วหมูอันตากไว้บนบ้าน น้องผึ้งจะได้ขึ้นไปเช็คอยู่บนบ้านนะคะ มันเป็นยังไง ทำไปเลยค่ะ ก็ขายไปเลยสิคะ สูตรนี้ได้จากน้องเอมมี่ เอมมี่มันบอกว่าสูตรนี้แซ่บ มันก็เลยเฮ็ดไง แล้วก็ทำไปเลยทุกคน อะไรมันได้ตังค์อ่ะ ไปเลือกผ้า คัดผ้าหรือยัง เออ ฉันออกไปซัก เอาไปส่งของด้วยก็ไปซักด้วย ส่งของกันค่ะ อันนี้ปลาแห้ง ปลาค่อ เออ ฉันก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังปลาค่อมันคือจังแพงกว่า ปลาค่อแพงกว่าปลาธรรมดา ปลาธรรมดา อันนี้ค่ากันมาเนี่ยบอก เออ ปลาค่อมันหายาก ปลาค่อมันจะแพงนะในนนท์เด้อพี่น้องเด้อ ปลาค่อกัน
ปลาค่อมันก็อยู่แถวอีสาน หายากกว่าปลาปกติ
ปลาค่อ
แต่คนไหนปลาค่อจะดีใจ
คุณน่ะ ปลาช่อน คือปลาค่อแพง แพงนะคะ อันนี้ไว้ถ้ากินเขาเบิ่ง แพง อันนี้พี่สาวเพิ่นไปอัน รับมาเพิ่นก็เลยมาขายซอยจังซี้นะ ก็จะไปส่งของนะคะ ไปส่งของ ปิดโทรทัศน์ไปก่อนดีกว่า เขาเปิดไปดิ บ่ เขาไปบ่โดนได้เหรอ
ปิดไปก็ได้ ปิดงาน
มันจะลืมอยู่ไง จะลืมหนังที่ดู อันนี้กระเช้านะคะ เดี๋ยวให้โพสต์ขายเอานะ เจียมหน่อยนี่เนาะ โพสต์ขายเอานะคะ กระเช้าใส่บาตรนะคะ พี่น้องคะ ลงแล็กอย่างดีนะคะ ไม่ลอก สวยงามมากเลยนะคะ
ก็ไปฉีดแล้วนะ
เยอะมาก มด คุณ ปิดลำโพงหน่อย สวยมากนะคะ มีเยอะนะคะ รอบนี้มี แต่ว่ากับบ่หลายปานใดดอก ว่าบอกถึง ถ้ามีกระติบข้าวเนอะ เดี๋ยวน้องผึ้งจะเอามาเด้อพี่น้องเด้อ ต้องน้องผึ้งก็จะเลือกแต่อันงามๆ มาก อันไม่สวยน้องผึ้งก็ไม่ได้อยากขายนะคะ ทุกคน ต้องขายอันสวยๆ เท่านั้น เอา ขี่นะคะ ส่งของเสร็จแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ พามาซักอันยัง แล้วก็ไปหาแนวกินแลงเด้อพี่น้องค่ะ ไปหาแนวกินแลงนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆ คนที่อุดหนุนน้องผึ้งนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เมตตานะคะ พี่น้องค่ะ เฮาก็บ่มีงานนำแหละเนาะ ไม่มีงานนะคะ ช่วงนี้เนาะ น้องผึ้งก็บ่สามารถที่จะไลฟ์ได้นะคะ น้องผึ้งก็หาของขายหาหยังไปสิพี่น้อง เพราะว่าเราต้องทำทุกอย่าง เฮ็ดทุกวิถีทางเลยพี่น้องเอ้ย ยังขายได้เงินเฮาก็เอาเบิด เฮาเฮ็ดเบิดพี่น้อง เขาต้องบ่สู้ ก็บ่รู้ใจว่าเฮาก็เป็นแบบ เขาเรียกเราก็เป็นเสาหลักอยู่นะพี่น้องค่ะ แล้วก็สู้ต่อไปนะคะ เรามันนักสู้อยู่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ขายของ ขายนั่น ขายนี่ ขายไปเลยค่ะ นี่แหละ มื้ออื่นกะสิ มื้อนี้ล่ะจะลอง ผึ้งจะลองทอดเบิ่งว่าหมูมันจะอร่อยไหมนะคะ หมูมันจะแซ่บบ่พี่น้อง เฮามันนักสู้เด้ นักสู้ก็ต้องสู้ เดี๋ยวก็หาได้ขาย เดี๋ยวเอปูเปรี้ยวจะมาอยู่ เดี๋ยวผึ้งก็จะคิดว่าจะขายอย่างอีก อะไรที่มันแบบบ้านเรามันไม่มี หรือมันเป็นของกินที่มันแบบราคาไม่แพง คุณภาพดีได้หลายๆ จังซี้นะพี่น้องค่ะ ปริมาณหลายก็ต้องราคาถูกสิฮะ ราคาถูก ปริมาณก็ต้องหลาย ปริมาณกับให้พอดี พอเหมาะพอควรสิพี่น้องค่ะ เฮาก็เฮ็ดอะไรก็ได้ที่มันแบบกินง่ายๆ สินะ คือเป็นของที่มันกินง่าย แต่คือจั่งแจ่วนะ คือน้ำปลาร้าสิ มีคนขายหลายๆ แล้ว แต่ว่าเฮาผัดอยากขายอาหารแห้งที่มันสามารถไปถึงได้ เวฟกินได้ ทอดกินได้ง่ายๆ สินะพี่น้อง จิกๆ ไปหาหยัง ไปหาแมงซ้อนบ่ แมงกีซอนแห้งก็สิว่า แมงซ้อนแห้งแพงแล้วตัวละบาทพุ้น โอ้ บ่แม่น อันแมงกีรอน่ะ แมงกีรอมันตัวละบาทพุ้นเด้อ มันบ่ได้ถืกเด้พี่น้อง หาอยู่หากินแบบบ้านๆ เท่านี้แหละพี่น้องครับ มักเนาะ ผมแบบมักอยู่เด้ แต่ว่ามันก็ได้อยู่บ้านนำแหละ มันได้อยู่บ้านด้วย คือเอาก็เฮ็ดขายอยู่บ้านเฮาสินะพี่น้องครับ มอๆ แม่ๆ อยู่จั่งซี้ อาจจะทำเป็นแบบ หนังไก่สเต็กจังซี้นะ แบบพอกินเล่นได้จังซี้นะพี่น้อง 20 บาท 30 บาท ก็ว่ากันไปเนาะ เฮาก็ลองเฮ็ดหลากหลายเมนู ใส่หนังไก่สามารถทานกับข้าวได้ เป็นน้ำพริกหนังไก่กรอบจังซี้ก็ได้เด้อเนาะ ก็จะลองเฮ็ดเบิ่ง เดี๋ยวให้เอมี่มาก่อนพี่น้องค่ะ ก็จะลองทำดู เฮาต้องเฮ็ดบทจุวิธีทางเดินรอบเดินเดินยูทูบก็ออก แล้วก็งวดรถก็ต้องได้จ่ายอีกพี่น้องค่ะ แล้วก็ทำยูทูบด้วย เฮาก็เฮ็ดควบคู่กันไปพี่น้อง เพิ่งลงคลิปเร็วมื้อนี้ เพราะอันว่าตายแล้วฟ้าสิบ่ฮ้องฝนสิบ่ตก บ่ลงคลิปเร็วมา เพิ่งตื่น เพิ่งนอนเร็วนะคะ ช่วงซุมื้อนี้เพิ่งนอนเร็ว เพิ่งนอนเร็ว แล้วก็ตื่นเช้า มันก็ได้ มันก็คิดหาแนวคิดแนวเฮ็ดแนวอันนั้นได้จังซี้พี่น้องค่ะ เฮาก็คิดได้เฮ็ดได้ เฮ็ดเวียกหลายๆอย่าง เหมือนคันตื่นตะเว็นหั่น ก็มาแพ็คปลาแห้ง เดี๋ยวน้องผึ้งก็จะ ยังบ่ได้ถามเลย เพราะว่าเคอรี่เพิ่นก็บ่ได้เข้ามาบ้านน้องผึ้งโดนแล้ว เพราะน้องผึ้งบ่ได้ส่งปลาส้มนะครับ ถ้าเดี๋ยวจะถามก็ถ้าปลาส้มนี่ ถ้าขายได้ก็จะกลับมาขายนะครับพี่น้อง เขาก็จะกลับมาส่ง เพราะมันเป็นแบบว่าสินค้าบ้านเรา คือปลาแห้งนี่บางคนคือว่าคือได้หน่อยแท้พี่น้อง น้องผึ้งรับมานี่ 70 80 เลยได้ถุงหนึ่ง เพิ่นก็มาขายเอา 100 ค่าส่งก็บางหม่องก็ 40 บาท บางหม่องก็ 30 บาท บางหม่องก็แล้วแต่หม่อง ถ้ามันกล่องใหญ่ก็ 50 90 ที่วัดขนาดกล่องวัดหนึ่งสิพี่น้องค่ะ ก็ได้อยู่กำไร 20 บาท 30 บาท ก็ได้เล็กๆน้อยๆนะคะ หักค่ากล่องอีก หักค่านี่ก็จะได้อยู่ 10 บาท 20 บาท ก็เอาพี่น้องค่ะ 5 บาท 10 บาทก็เอาเก็บไปเป็นเงินเบิดนะคะ เป็นเงิน 5 บาท 10 บาท 20 บาท เอาเบิดนะคะ บางเทื่อรูปพร้อมส่งไป สินค้ามีปัญหานี่ส่ง ก็ต้องรับผิดชอบนะคะพี่น้อง เราต้องรับผิดชอบ บางเทื่อสินค้า ถ้ามันอาจจะตกหล่น หรือว่าอันหยังจังซี้แหม เฮาก็ส่งไปให้ อาจจะมีเกิดเป็นปัญหาหยังก็แล้วแต่นะคะ เราก็รับผิดชอบหมดซี้นะพี่น้องค่ะ เฮาก็เพื่อลูกค้าเด้พี่น้อง ตะกี้ยังส่งปลาส้มไป 2-3 พันเสีย แบบก่อนที่จะโควิดอะเนาะ มันก็แบบว่าไปฮอดช้า เพิ่นก็ต้องมีการแบบคัดกรองคัดหยังอีกหลายอย่างสิ ส้มแบบปุ่น ส่งให้ใหม่ เปลี่ยนบริษัทพร้อมจังซี้นะพี่น้อง แต่บ่เป็นหยังค่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้รอเจมจานะคะ เอาผ้ามาซักพร้อมพี่น้องค่ะ เฮ็ดทำความสะอาดบ้าน เพิ่นก็ไปเฮ็ดเบิ่งนำหมูนะ ย้านแมวกิน จนค่ำ มับเอาโลด ถ่ายแต่เว็นก็จนค่ำนะคะ พี่น้องก็ไปถ่ายบ้านสวนบ้านนั้นให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะ ผมอยู่จะได้อยู่สองคนก็มอๆแม่ๆจังซี้แหละพี่น้องค่ะ ก็ดูทีวี เฮ็ดงาน ถ่ายคลิปลง อันนั้นอันนี้ลงสิ ก็เฮ็ดจังซี้แหละ มอๆแม่ๆ บ่เอมี่ปูเปรี้ยวมากก็ได้สิ อีเปรี้ยวมันเป็นคนกับเอมี่เป็นคนสรรหาแนวกินแนวหยังสิ ก็มันก็พอได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรสินะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวน้องผึ้งไปกินข้าวก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามน้องผึ้งด้วยนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดู แล้วก็อุดหนุนน้องผึ้งเด้อ เดี๋ยวน้องผึ้งจะ ถ้ามีสินค้าอะไร เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมื้ออื่นนะพี่น้องเด้อ ทั้งที่แนวใส่บาตรหรือว่าเป็นหมูปลาร้าด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องผึ้งจะลองชิมก่อนตอนเย็น ถ้ามันอร่อย หรือว่าอะไรยังไง เดี๋ยวผึ้งก็จะอาจจะขายพรุ่งนี้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ